นั่งทำอะไร
อืม เอาเดียว
ทำใจ เบียร์ดีกว่าเว้ย
เฮ้ย ราคามีคนเดียวแล้วน้ำท่า
แต่เช้าเลยเหรอพี่
ร้านร้านไหนร้านเนี่ย
หืม
ร้าน
หมู เก้าล้าน
โอเคครับโอเคครับได้ครับ
แค่แค่หนึ่ง
แคนเซิลเหรอพี่ไม่ไปถ่ายแล้วเหรอ กลับบ้านเหรอ
กลับ
มา
กลับ
ได้วันดี
อ่ะปิดกล้อง ปิดกล้องให้หน่อยครับ
ไปไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปด้วย
เก้าล้าน เก้าล้าน เด็กนิเทศเก่า
อ้าวได้คุณ
เทศนา
เจริญพรนะยอมนะ
เก้าล้าน
ก็วันนี้วันนี้ก็เป็นเทปแรกของ RFC ที่เราจะเดินทางไป ไอ้อีนี่ก็พูดไม่หยุดไอ้สิรินี่
สิริ
เออ
พูดมาก
เป็นเทปแรกของอ่าของเราในแอป RFC วันนี้ก็จะเดินทางไป ไปที่ไหนโรเบิร์ต
นัดเดนัยฟาร์ม
ดันนายฟาร์มไปหาใคร
ไปดูไอ้นี่ไงแดงมหานัดเธอ
อ๋อแดงมหานัดเธอ ค่าตัว
เก้าล้าน
ไม่อะไร
ไม่ขาย
ไม่ขาย ก็กำลังเดินทางตอนนี้อยู่ที่ชัยนาทแล้ว
วันนี้เราก็ตอนนี้ถึงไหนแล้ววัดสิงห์
วัดสิงห์อ่าเดี๋ยวต่อไปก็เป็นวัดลีโอแล้ววัดช้าง
ว้าว
แล้วก็ค่อยถึง
ก็เมาตาย
อืม
ได้ เก้าล้าน ครึ่งชั่วโมง
ไอ้อย่างมะม่วง
แมงโก้
เออ เออ
มึงโยนโยนมาอะไร
ไอ้อย่างสีเหลืองอะ
เย็นเหรอ
เออ
นึกไม่ทันอะไรต่อเออมันแล้วมีดอะ
อ๋อ
เออ
มาแล้วถึงแล้วครับ นักดนัย ฟาร์ม
เก้าล้าน
เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อันหนึ่ง หนึ่งสองอะไรอย่าง
ยังสีเหลือง
แย่ล
เออเดี๋ยวไอ้ยังสีเหลืองนี่ถ้าจะแซมต้องเสริมตลอดนะยังสีเหลืองอะ
ไอ้เล็กเตรียมไว้ตลอด
เก้าล้านมีเรื่องพูด อ่ะ
ครับแล้วตอนนี้นะครับสวัสดีครับก็เราก็มาถึงอยู่ที่ฟาร์มนัฐนัยฟาร์มนะครับตอนนี้ ทีมงานนะครับนัฐนัยฟาร์มก็ได้มาถึงแล้วนะครับ เราก็จะ หลายๆท่านนะครับอาจจะยังไม่รู้ตัวนี้นะครับเจ้าของค่าตัวแพงที่สุดในโลกนะครับแต่เจ้าของไม่ขายนะครับก็ เดี๋ยวเรามาสอบถามประวัติความเป็นมาของเจ้าแดงมหานเธอสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ก็ เสีย
พี่มิกครับ
พี่มิกอ๋อพี่มิกนะครับก็ พี่มิกก็เหมือนเป็นตัวแทนของเสี่ยก๊อฟนะครับก็วันนี้เราจะมาสอบถามพูดคุยเกี่ยวกับเจ้าแดงมหาเธอพี่อ่าพี่ อ่าเล่าประวัติความเป็นมาเลยว่าจุดเริ่มต้นที่พี่ได้มามันเป็นยังไงพี่แดงมหาเธอเนี่ย
ก็คือไปเห็นที่สนาม
ครับ
ครับแล้วก็ แล้วก็พี่บินเป็นคนเห็นแล้วก็พี่บินบอกกับพี่ก๊อฟ
ครับ
ว่าให้ซื้อตัวนี้
อืม
แค่นั้นแหละครับ
นำเข้ามาเท่าไหร่พอบอกได้ไหม
แล้วก็ซื้อมาในราคาห้าแสนสาม
อ่าวันนั้นเราไปเห็นที่สนาม
ใช่
แล้วก็นำเข้ามาเลยห้าแสนสามอ๋อตัวนี้ไม่ใช่ลูกเพาะของเรา
ใช่ ไม่ใช่
อืมพอนำเข้ามาเสร็จแล้วก็ไปยังไงต่อพี่
แล้วก็เอามาหาคู่เลยครับ
คือเราเห็นวันนั้นเสร็จแล้วก็มามาไฟใหญ่เลย
ใช่ครับ
ตัวนี้อ่าประวัติอ่าเป็นลูกเต้าเหล่าใครพี่พอรู้ไหม
ตัวนี้เป็นลูก แม่พ่อเป็นของ อาลาดินนะครับ
อาลาดินอืม
ใช่ครับ
อืม
มหานคร
มหาอ่าพวก
มหานครลูกมหานคร
ลูกมหานครแล้วส่วนส่วนแม่
แม่ก็แม่ก็เป็นสายโกเซม
สายโกเซมซื้อมาไฟนั้นต้องบอกเลยว่าติดตาเซียนทุกคน
ครับ ใช่
ติดโอ้โห มันเป็นที่ยอมรับหมดนะแล้วทำไมถึงว่าเก้าล้านเนี่ย เขาให้ราคาถึงเก้าล้านไม่ขายพี่อ่ะ
ไม่ขาย
ก็พี่ก๊อฟบอกว่าเป็น เหมือนเขาเหมือนเขาอยากมีไก่คู่แบบ
บารมีอืมนัทนายเนี่ยอ่าตั้ง
ประมาณนั้น
ก่อตั้ง
ทำซุ้มมานานยัง
ก็ถ้านับจากถึงถึงวันนี้ใช่ไหมประมาณเจ็ดเดือน
อ่ะ
โอ้โห
เจ็ดเดือน
เดือนพี่น้อง
เจ็ดเดือนแต่สามารถ
เดือน
ดังไปทั่วประเทศแล้วนะครับสำหรับอ่านัทนายแต่ก็เห็นมีอ่าชนแสนชนล้านอยู่ตลอดนะสำหรับอ่าที่นี่อยู่ที่
ใช่
อ่าจังหวัดอะไรพี่
จังหวัด
จังหวัดชัยนาท
ชัยนาทเลยนะครับก็เป็นของดีเมืองชัยนาทก็ชั่วโมงนี้ชัยนาทต้องบอกเลยมีชื่อเสียงมากนะไม่ว่าจะเป็นนักฟุตบอลแล้วก็มีไก่เก่ง
น้ำท่วมด้วย
น้ำท่วมด้วยใช่ตอนนี้น้ำท่วมด้วยพี่เขาก็เพิ่งมาจากน้ำท่วมมาดีอ่าก็
น้ำท่วม น้ำท่วมด้วย
อ่าประวัติความเป็นมาก็พอรู้คร่าวๆแล้วกันแล้วก็มาชนะทั้งหมดกี่เที่ยวนะพี่ตัวนี้
ตอนมาอยู่กับเราเที่ยวเดียวครับ
เที่ยวเดียวแล้วอยู่กับเจ้าของเก่า
เขาบอกตีมาประมาณสองสามเที่ยว
สองสามเที่ยวก็ต้องถือว่าในเส้นทาง ของเจ้าแดงมหานเธอเนี่ย มันกระโดดมากเลยนะเพราะไก่บางทีบางตัวเนี่ย
ใช่
วาสนา
มันเออวาสนาไปถึงไปถึงแชมป์ขนาดนี้มันไม่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาจริงก็ถือว่ามันเป็นยอดไก่อีกหนึ่งตัวแล้วน่าติดตามแล้วตอนนี้รู้สึกว่าได้เปิดเปิดจองลอกยอกผสมอะไรเยอะแยะอย่างนี้
วาสนามันดี
เปิดจองเปิดจองรอบแรกไปสองร้อยล็อกครับเต็ม
เป็นไงตอนนี้
ชั่วโมงเดียวเต็ม
โอ้
ชั่วโมงเดียว
เต็ม
โอ้
ชั่วโมงเดียวเต็มหมดเลยสองร้อยล็อกโอ้โหแล้ว
สองร้อยล็อก
รอบสองจะเปิดยัง
ก็เลย รอบสองยังครับก็ตอนแรกเราไม่เคยอ่ะ
ยัง อ่าอ่าอ่า
เราก็ไม่ไม่รู้ว่ามันจะต้อง
ทำยัง
ประมาณไหน
ต้องยังไงอ่าใช่
ไงบ้าง
เราคิดว่าสองร้อยมันน่าจะโอ้มันเยอะแล้วอะไรเงี้ย
ใช่อ่า
แต่พอเปิดสองร้อยปุ๊บพอมันเต็มชั่วโมงทีนี้เราก็เลยต้องสร้างยาวเลย
ตอนนี้สร้างเพิ่มนะครับสำหรับใครที่
ใช่
อ่าอยากจะนำไก่มารอแป๊บเดียวกำลังสร้างเร่งผลิตอยู่
ใช่ใช่ใช่
แล้วนำได้นำนำแม่พันธุ์อะไรของลูกค้าเข้ามาบ้างยังไงพี่
ก็ของที่เขาฝากผสมใช่ไหมยังเลยครับ
อ่า ยังเลยใช่ไหม
เราก็เตรียมให้พร้อมก่อนเพราะเราไม่มีประสบการณ์ไงเราก็ต้องศึกษาด้วยอะไรด้วย
อ่า อืม อ่าอ่านี่ถือว่าละเอียดนะถือว่าละเอียดมากเดี๋ยวเราไปดู
ใช่
รอให้พร้อมทีเดียว
อ่า
ใช่รอให้พร้อมเลย
ไปดูเจ้าแดงมหาณเธอเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูพระเอกของเรา
ทั้งคนด้วยอะไรด้วย
เห็นว่าพ่อเป็นอาลาดินนะครับ
ใช่พ่อเป็นอาลาดิน
ใช่ครับ
ขี่ผมพิเศษเลยพี่
นั่นแน่ของผมพิเศษไม่มีเดี๋ยวพี่ก็จะขี่ ออกจากตะเกียงมาให้ดูเลยนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันครับผม ตัดก่อนก็ได้ตัด แล้วก็เดี๋ยวให้พี่เขาอุ้มมาดีกว่า
อย่างสีเหลือง
Yellow
เดี๋ยวไปอย่างนี้นะครับ
อย่างสีเหลือง
Yellow เก้าล้านครับนะครับว่าอีกไม่นานเกินรออ่าไปด้านกลับบ้านอ่ากลับหัวสิ ยัง ยังกลับหัวแล้วเออเอออ่านะครับ
พี่ท็อปบอกให้กลับหัวพี่ก็
อ่านี่เลยนี่ครับนี่เจ้าแดงมหานเธอนะครับ ปัจจุบันน้ำหนักกิโลพี่
สองโลเจ็ด
สองโลเจ็ดขออนุญาตนะพี่โอ้โห
นี่ตัวเป็นๆนะ
ถือว่าเป็นไก่ที่ ที่หล่อหล่อมากนะตอนนี้ก็หลุดพอดีนะครับก็ทับลูกพอดี
จะห่วงตัวหน่อย
อ่าสวยสวยมากเลยนะนี่ครับ
เจ้าของค่าตัวเก้าล้านบาท
เก้าล้านไม่ขาย
ไม่ขาด
ไม่ขายเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่าเก้าล้าน สุดยอดจริงๆแล้วมันเป็นไก่ที่แบบวันนั้นโชว์ด้วย
เราเห็นกับตานะไก่อะไรวะ
เห็นเห็นจริงนะครับโอ้โหมันมันคมมันทุกอย่าง perfect แล้วยิ่งมาดูตอนเตะเป้าที่ลงคลิปนะ
โอ้โห
ไม่ไม่พลาดเลยนะครับ ปัจจุบันอ่าถ้าใครอยากฝากผสมอะไรเงี้ยพี่พี่มิกทางฟาร์มเนี่ยเปิดรับฝากผสมข้อเท่าไหร่ตอนนี้
เอ่อตอนที่เปิดสองร้อยล็อกนี่คือสองหมื่นห้า
อ่า สองหมื่นห้า
ใช่ครับแต่ว่ารอบสองที่จะเปิด
แล้ว
ว่าจะเปิดสามหมื่นนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้เลยยังไม่ได้เปิด
สามหมื่น รอรอบแรกเคลียร์ก่อน
ใช่ใช่เพราะว่าเรายังไม่มันยังไม่เสร็จ
ตอนนี้ก็ อ่ายังไม่เสร็จรอเนี่ยนี่นี่ให้ดูนะอ่าเข้ามาดูนี่คือพ่อพันธุ์ เจ็ดเดือนเท่านั้นนะครับที่อ่าที่ทำให้ธนัทธนัยนะครับมีชื่อเสียงดังไปทั่วประเทศเลยนี่ครับนี่หล่อหล่อมากนะครับ
ปากหลุดก็ไม่ใช้ปากนะวันนั้น
ไม่ใช่เลยครับไม่ใช้ปากเลยครับนี่นะครับ
ไม่ใช้ปากเลยไก่นี้
นี่ครับปากจัดไวยิ่งกว่าเมียอีกนะครับตัวนี้นะครับนี่เลยนะครับนี่แข้งขาสวยมากนะครับเจ้าแดงมหาเธอแล้วถามอีกนิด เดิมทีชื่อแดงมหาเธอไหมพี่
ใช่ครับชื่อเจ้าของเก่า
ชื่อมาตั้งแต่อ๋อแล้วพอพี่พี่มิกพอจะรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงชื่อแดงมหาเธอ
ไม่ไม่ทราบครับไม่รู้ครับ
ไม่รู้ใช่ไหมอ๋อนะครับก็คือประวัติคร่าวๆคือเมียชื่อแดงเรียกเธอเอาอุ้มมาหน่อยนะเธออะไรประมาณนี้ใช่ไหม
อย่างสีเหลือง
yellow
อ้าว
อ๋อได้เอออันนี้โอเคแล้วก็เดี๋ยวให้พี่มิกพาไปดูอ่าบรรยากาศอ่าอ่าที่ล็อกผสมว่าความเตรียมพร้อมให้กับสำหรับอ่า
ฟาร์ม
เอฟ ซี ที่
เนี่ยจับเป็นมือทุกที
อ่าอ่าเอฟ ซี ที่อยากนำไก่มาความมาตรฐานคือที่ตอนนี้ที่ยังไม่ได้รับไม่ใช่อะไรนะครับเขาเอาให้พร้อมที่สุดแล้วเดี๋ยวให้ เอฟ ซี มาหรือว่าใครที่ชื่นชอบเจ้าแดงหมานะเธอได้มา พร้อมทีเดียวนะพี่นะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าใกล้แล้วใกล้แล้วอ่าเดี๋ยว
จะได้มีมาตรฐานหน่อย
อ่าใช่เดี๋ยวให้พี่มิกพาไปชมบรรยากาศอ่ารอบฟาร์มที่เป็นล็อกผสมอะไรต่างๆครับเดี๋ยวเราไปไปเลยครับ
แล้ว
โอเค
แล้วแบบนี้ต้องกระโดดร้อยทีแบบพี่ฝ่ายทำไหมครับ
ไม่แหม
ไม่ต้องครับไม่ต้องตัวนี้ไม่ต้องกระโดดครับตัวนี้ไม่กระโดดของมันเองครับ
ไม่ต้อง แล้วอย่างสีเหลือง
เย็นโลก
เก้าล้าน
รอบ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 ฟาร์มไปเดี๋ยวไปกันนะครับ
อย่างสีเหลือง
เย็นโล
มะม่วง
แมงก็ เยอะตีโตมีด
เก้าล้าน
ไม่ก็เดี๋ยวไปซอยเอาไหม
ซอย
อืมเดี๋ยวไปซอยเอา
ซอยซอย
ดูแข้ง ดูแข้ง
เก้าล้าน
นัทนายนี่อ่าทำไมถึงตั้งชื่อนัทนายพี่มิก
พี่ก๊อฟเขาตั้งเป็น ชื่อลูกลูกชาย
อ๋อลูกชายลูกชายพี่ก๊อฟชื่อนัทนายนะครับแล้วก็เลยตั้งชื่อนัทนายฟาร์มนะครับอืมก็ถือว่าเป็นฟาร์มใหม่ ที่มาแบบ ร้อนแรงจริงๆนะครับร้อนแรงมากนะครับแล้วก็เนี่ยผมมาเนี่ยบรรยากาศฟาร์มเนี่ยกำลังจะเริ่มอ่าเขาเรียกอะไรสร้างอ่าสร้างห้องคนงานห้องนู่นคือถือว่าเหมือนกับเป็นที่นาเลยนะพี่นะที่นาแล้วมาสร้าง
สวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีก่อน
อ่าสวัสดีอ่าสวัสดีอ่าสวัสดี อ่า นึกว่าไม่ใช่เจ้าของฟาร์ม
โอ้เราว่าต้องมีมารยาท
อ้าวอ๋อนอนนึกว่าเจ้าของฟาร์มไม่ใช่อ๋อเดี๋ยวมึงก็ให้กูหวัดดีกูก็นึกสารภูมิ
เก้าล้าน
นี่ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างจริงแต่ร้อนนี่ใกล้จะเสร็จแล้วนะนี่ใกล้จะเสร็จนี่สั่งช่างทำต่อเนื่องเลยนะครับ
มาตรฐาน
มาตรฐานเลยมาตรฐานอ่า นี่ให้ดูนี่อยากให้ดูคร่าวๆแล้วกันนี่ก็ยังไม่เสร็จดีแต่ก็ใกล้แล้ว
มาตรฐานมาตรฐาน
เนี่ยคือทั้งหมดเนี่ย
พยายามเร่งมืออยู่
อ่าแรงมือก็ถือว่าไม่ไม่ร้อนด้วยนะพี่นะไม่ร้อนเนี่ยให้พี่น้องดูนะเชื่อมั่นความอ่าเชื่อมั่นความมาตรฐานนะครับก็รออีกสักนิดนึงแบบเนี้ยอีกประมาณ แปดร้อย แปดร้อยล็อกนะครับอ่ามีทั้งตรงนี้ตรงนู้นตรงนั้นเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็พี่มิกก็บอกมาแล้วด้วยถ้าเกิดว่าตอนนี้เต็ม เดี๋ยวจะไปให้อยู่ห้องนอนเสี่ยก๊อฟเลยนะครับให้อยู่ในห้องนอนเลยเราดูแลดูแลเต็มที่เลยใช่ไหมพี่ดูแลเต็มที่เลยอ่ะมา
ให้โปรดิวโทรมาทำไม
อ่าเดี๋ยวก่อนอ่านี่คือบรรยากาศอ่ะเปิดดูอ่าดูเข้านี่ เหลือข้างหลังในเหลือข้างหลังแล้วก็ติดกรอย่างดีนะครับ อ่า อ่านี่นี่คือมาตรฐานนะครับอ่าให้ดูนี่คือบรรยากาศนี่ก็คือใกล้จะเสร็จแล้วอีกประมาณไม่เกินเดือนนี้น้องพี่
แล้วพร้อมจะรับแม่ไก่มาประมาณเดือนไหน
ก็น่าจะธันวาแหละ
ธันวารอเลยธันวานี่พฤศจิแล้วอีกอีกสิบสองอาทิตย์
ธันวา
วันนี้วันที่สิบแปดอีกสองอาทิตย์ก็ธันวาแล้วนะครับก็รอติดตามใครที่อยากได้ สายเลือดของเจ้าแดงมหานเธอนะครับก็เดี๋ยวรอทีมงานพี่มิกการันตีแล้วธันวานี้เจอกันแน่นอนนะครับสำหรับล้างเขาเรียกว่าทำสาวรอไว้เลยนะครับทำทำสาวรอไว้เลยสำหรับแม่พันธุ์นะครับไปเดี๋ยวเราได้เห็นคร่าวๆแล้วนะครับก็ เดี๋ยวครั้งหน้าเราต้องบอกก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าครั้งนี้ด้วยฟาร์มก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าแล้วเรายังด้วยฟาร์มยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็อ่าเดี๋ยวรอความพร้อมตอนที่เขารับแม่ไก่มาอ่าแล้วก็เดี๋ยวรอเสี่ยก๊อฟมาด้วยคือวันนี้เสี่ยก๊อฟติดธุระนะครับติดธุระแล้วก็เลยให้พี่มิกมาเป็นตัวแทนตัวแทนนะพาเดินชมเดินอะไรก็ถือว่า
รอแม่ไก่มา ใช่
ได้เห็นพ่อพันธุ์แล้วไปทางนี้เลยนะครับไปได้เห็นพ่อพันธุ์แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอแม่พันธุ์แล้วทางฟาร์มเนี่ยมีแม่พันธุ์ด้วยไหมพี่
มีครับทั้งซื้อตอนนี้ก็กำลังนำเข้าอยู่
อืม
ล่าสุดก็เพิ่งได้จากเปกำลังจะไปเอาที่พี่โอหก
นาน
อ๋อที่บอกหกตัวล้านน่ะโอ้นี่ก็จัดจัดหนักจัดหนักอีกแล้วครับก็เซเบิร์ตทำหกตัวล้านพี่โอโพสเลยอีกวันหนึ่งมีทำแบบอยากได้แบบเซเบิร์ต
เฮ้ย
นัทนายเลย
เหรอ
นัทนายนี้
หกตัวล้าน
หกตัวล้านนะครับถือว่า คัด
นำเข้า
เออนำเข้าแต่แล้วอย่างเงี้ยไอ้หกตัวล้านเนี่ยอ่าทางท่านนัทนายเนี่ย
ท็อป
สามารถแบบเปิดแบ่งลูกไหมหรือว่ายังไงพี่
ก็ก็พี่เดี๋ยวต้องถามพี่โออีกทีพี่โอเขาจะแนะนำเขาบอกให้ให้ไปเอาแม่ไก่แล้วเดี๋ยวเขาจะแนะนำ
อืม อ๋อแนะนำว่าจะคู่เท่าไหร่อ่าอ่าก็คือว่าแต่ผมว่าถ้าได้ชุดนี้นะ ไม่ต่ำกว่าคู่ละแสน
เฮ้ย
จริงๆเพราะว่าด้วย
แสนก็ถือว่าไม่แพง
ถูกมากเลยเพราะว่าแม่พันธุ์เขาซื้อมา
หกตัวล้าน
หกตัวล้านเนี่ยเฉลี่ย
พ่อพันระดับเก้าล้านไม่ขาย
ไม่ขายแล้วก็มันเก่งจริง สมกับที่ว่าอ่า คู่ละสองแสนต้องมีเพราะว่าพี่โอ๋เนี่ยยังขายคู่เป็น แล้วนี่มาทับกับพ่อที่ของทางฟาร์มนี่ไม่ธรรมดา
ได้ข่าวว่า
แล้วนอกจากพี่โอ
แสน
อ่านอกจากพี่โอเนี่ย มีที่ไหนอีกไหมของอ่าของนัทนาย ที่คิดไว้วางโกเซมท่านสส โอ้โหนี่แต่ละฟาร์ม
แล้วก็มี ที่บ้านเจ้าแดงอะที่เป็นพี่น้องพ่อแม่
อ่าอ่าอ่า ครับ
ใช่เราเอาซื้อมาหมดเลยเว้นเว้นพ่อตัวเดียว
โอ้โห โอ้โห
แม่แม่เจ้าแดงนำเข้ามาล้านหนึ่ง
อือ
ทั้งแม่
ก็ถือว่า
ก็เอาไปผสมกับพ่อเดิม
พ่อเดิมอีกผมกับทางสจโบเพื่อจะเอาน้องโอ้โหชุดนี้แต่ชุดนี้น่าจะ เก็บไว้หรือว่าอาจจะมีแบ่งด้วย ต้องเก็บไว้นะครับอ่านี่ให้ดูไปพาไปเดินดูโซนอีกโซนหนึ่งนี่ไม่ใช่ว่ามีแค่นี้นะอ่าผมถึงบอกก่อนว่านี่นี่อีกล็อกหนึ่งอีกชุดหนึ่งแล้วเขามีกล้องวงจรอย่างดีนะครับใคร มาฝากสบายใจได้เลยว่าอ่านี่มาตรฐานนะนี่คือมาตรฐานนะครับ กล้องวงจรกล้องวงจรเปิดถ้าถ้าวงจรปิดเนี่ยอาจจะอันนี้ได้นะครับอ่านี่วงจรเปิดนะครับอ่านะครับเนี่ยนะครับเก้าล้านเดี๋ยวอนาคตข้างหน้าดีไม่ดี อาจจะเพิ่มเป็นพันใช่ไหมพี่เพราะว่าเรารองรับรองรับมากนะครับก็ให้พี่น้องได้ดู ถือว่าของเขาเนี่ยมาตรฐานนะแต่ก็ยังไม่ ไม่เสร็จดีก็เลยที่ว่าทำไมว่าเปิดแล้ว ยังไม่เอาไก่มาอะไรให้ดูก่อนเพราะว่า เขารอให้เสร็จแล้วให้มันเป็นระเบียบการจัดการระบบการจัดการมันก็จะและอีกอย่างตอนเนี้ย ที่ผมพอรู้มาฝึกเด็กด้วยใช่ไหมพี่อ่าได้ฝึกได้อะไรด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟาร์มที่ร้อนแรงฮอต ที่สุดนะครับในชั่วโมงนี้นะครับสำหรับณัฐนัยของดีเมืองชัยนาทนะครับแล้วก็ อ่ะพี่นิกฝาก เอฟ ซี เลยนะว่า อ่าใครที่อยากจะผสม อยากจะอะไรติดตามณัฐนัยได้ที่ไหนพี่เชิญเลยครับ
ก็ติดตามได้ทางเพจ Facebook นะครับณัฐนัยฟาร์มนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเบอร์โทรผมนะครับศูนย์
อ่า อ่า
เก้า แปด สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า เก้า
อีกทีครับพี่
ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า เก้า
อันนี้ติดต่อพี่นิกโดยตรงเลย
ใช่ครับสอบถามเรื่องฝากหรือยังอะไรอย่างเงี้ยได้หมด
อ๋อนี่เขาเท่ากับว่าคนที่
ดูแลเรื่อง
ดูแลระบบทุกอย่างคือพี่มิกนะครับอ่าไว้อ่าคือใครที่อยากติดตามรอความเคลื่อนไหวแล้วไงก็เป็นตามเพจได้แล้วก็อยากจะซื้อหรืออยากจะผสมไก่โทรหาพี่มิกได้เลยครับก็ถือว่าเดี๋ยวครั้งหน้าฟาร์มเสร็จผมจะพามาดูอีกครั้งหนึ่งว่าความสวยความสมบูรณ์เป็นยังไงนะครับวันนี้ขอบคุณพี่มิกมากนะครับที่ให้เรามาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับครับ ครับผม ขอบคุณครับ ครับ
ณัฐนัยฟาร์มเจ้าแดงมาหานะ
เธอ
เออโอเคนะมี
และอย่างสีเหลือง
Yellow โอเคครับสวัสดีครับและท้ายสุดท้ายนะครับอ่ารายการตีท้ายฟาร์มนะครับฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืม
ที่ชื่อรายการติด
ตีท้ายฟาร์มนะครับก็คืออ่าอย่าลืมเข้าไป
ติดตามช่องทาง
อ่าติดตาม RFC ครับนะครับไม่ว่าจะเป็นในแอป RFC สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับมีลงคลิปไก่หรือจะทำอะไรโพสอะไรได้หมดเลยเราไม่มีบล็อกนะครับแล้วก็ช่องทางทาง TikTok นะครับอ่าแล้วก็ YouTube Facebook พิมพ์ RFC ครับได้เลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับตีท้ายฟาร์มวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
Yellow เก้าล้าน
อาร์ เอฟ ซี ไก่นักสู้ อาร์ เอฟ ซี สังเวียนแห่งศักดิ์ศรี อาร์ เอฟ ซี สู่เวทีระดับโลก